สบายดีเด e. ้อพอไปี่น้องเอฟซีส at ุขุสุคนเนาะตอนนี้วันนี้กำลังสิเดินทางไปในเมืองพี่้องเลยเขาไปในเมืองก่อนวันนี้เท่ากัเขาไปสามคนสามเคือเก่าเนาะสามเก่งสบายดีสายดอนายดอ่แบกันแดดเนาะพี่้องเ้ยเขาจะปลาได้ไ้เือในจักหวา ไปใส่เตปเป็ครบหลายเนาะยากเปติมดวงไรกันแลวสี่น้องเขาไปเบิ่งกันไปเด่นปากซี่มือเดิงพี่น้องไงนักแตคค่ำไหนนี่บ่ายโมงครึ่งบ่ายมุมเนาะไปเดินก็พอไอ้คัมซีไอ้เพิ่งพี่น้องไงไอ้กอยเนาะไปเจอไหนเอาของอะไ้ไปโดนเองเนาะกำลังเดินทางไปพี่น้องไงจากนี้จากบ้านไอ้ดอนเนาะไป ปากเซกับประมาณสามสิบเนาะมันก็เงียงขางเดียวว่ะไปพี่น้องตอนนี้ห้องเขามาหอนในเมืองเนี่ยเนาะหอนปากเซแล้วพี่น้องเดี๋ยล้ววันนี้เขาสิเข่าไปเด่นตั้งพวกายเนาะอายก้อยคำซีไอทีมเกานน่าด่านเนาะเราไปเห็นยังอยู่ช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าไข่บ่สี่หามืออะไรี่น้องเห็นนันถ่ายคลิปลงเนาะเป็นไข่ไปเด็นแคมของเห็นข้าจอนไปเด็นก็คนร้ายคลักกี่น้องไอ้เครื่องคลายก็ร้ายเนาะบอนแคมคองนอะสิ่ง,งไปหาย่างหละ,งะเวิงเธอมีผิวเสกผู้สาว พเพรอะไรเนี่ยพน้องเอเน,อะเนอะาะพอาะใหยอกเนาะเพราะใหอยอก <c oughs> พี่น้องเองจีก,ก่าหยอกปวดหัวปวดตาหน่อยนึงดีกว่าอยู่แต่บ้านมันก็อ่าซีบื่อๆหน่อยนึงเนาะเขามาผู้เดียวกับซีบุญจักถ่ายกันแต่ถามมากับอายกับหมูกับกับซีทุกกาบ่ากาอัน,นอยู่พี่น้องเองไป <c oughs> อ๋อพี่น้อง ม่าสีใหม่เขาจะท่าสีใหม่ว่าคืองามๆขอเก่าๆว่ะเนาะก็จะท่าสีใหม่ทาซีใหม่เขาปากบป่งใหม่ก็ไก่ฉอดเงี้ยเด้เลยเด้เลยพี่น้องอันนี้คือตัวเมืองปากเซเนาะเขาก็มาหอนเลยสุบะหมอฉอดบุญนี่ข้าเจ้าก็เนี่ยนี้เต็มว่นได้วิ่งจอดรถได้เลยบุญช่วงเฮื่อนปากเซ่แต่ละปีเนาะบ้านนั้นก็ไม่เคยมาเนาะเคยมาปีหนึ่ง ปีกายเนี่ยแหละคนไลค์ขับทีดีคนเต็มกันแต่พี่เแต่พี่รถติดเบ้าเนาะลดติดเบ้างอ๋อฉาดข้าจอมาลายค์ับทีดีอันนี้เป็นบอยจอดรถอ่าส่วงโควิดมันหยุดใหม่โควิดมันหยุดใหม่ขาจะกอมห่าไฟเขียวป๊บ พี่น้องออหอยเลยเนาะอ,อันนี้คือทางขางเนี่ยเป็นสนามแดงเนาะสนามแดงบางปากเซนจวนเนาะพอผักก้อยก้อยก็อยู่นี่เลยพี่น้องลังสนามแดงเนาะสถานที่ที่คุณเคยว่าเซย์ย้ำไดก็มานอนนี่แหละพี่น้อง,อง <laughs> มานอนแอะอัดกันอยู่นี่แหละศูนย์บรรเทาทุกข์ไอ้คำสี เราชืนมันตรดาสผีะหาถรพผีอ no> ืมมวานเจ้าอไเราอเรอันนนะชายอ็มอ็มตัวยวาดีวดกได้เอ็มีกันวะเอาไปจอดยู่ฝุ่นก็ได้หรือว่าจอดย่โฮมนี่ก็ได้

ไปเขาข่าทางได้ดิมคุณบอไปแอ้ตอนรถเจอโดกันพี่น้องเองกันซันในโตกันเรื่อยเละไอ้ดิมอ่นี่เนาะสวัสดีครับสบายดีสบายดีสบายดีมาตั้งแต่มาตั้งแต่บ้าทนั่นต่างหาะปาคือหล่อแต่ว่าเหมือนเนาะคือหล่อแท้ มาใ่ัมแต่เคียนงูอะบอมาพี่อซีมานางผี่มานางผิผสัมผานมาแบบจะบ้างเลาเว้ยมาสืหอาื้อไหเอ้เอือซื้อแิไปมาหัวเด็กพี่นองเอ้ยนี่แหละมายามมายามสบายดีสบายดีเพื่อนก็อทสบายดีเด้อมิสเตอร์คอลเอร์มิสเตอร์ออกตเบอร์เขาซื้อเขาซื่ออินเตอร์แบสาบก้นมาเลยนี่อันนี้ก็มิสเตอร์ออกตเบอร์ อตัวเบร์ดต like ัวล่างมสเตอร์คอนเลยคอนเลยิเดนิงนัไดเฮ้ยพอดบอกดีมันเป็นสังอะไรเีนบ้าเอาแบบอยากได้ซ้อินเตอร์อันนี้เป็นยังน้อยนอยน้อยคือเ่าเชือไปเลนะต้องหนีแนนไม่รอแท้ออย่าทวงตรากล้องที่อกไอ้คนดี่เจ้าห้องสิันได้เอ้ยนา ขาเข้ามือนังมือนาหมกเกียร์วกเกียร์มกเป็นยังก็โอเคแค่ันหมขเนาเปนอแ้คลองเยเด้ไปบ่ไปถ้าจะแบบเอาแบบวนมา่ายดอนอ้เออบ่าเองนเด้วนมนก็ปวดแ้าหรือว่าไข่ เนี่ยนาเมือไข่นากระดูกอะไนใดนี่เลยลูกใช่มันปวดไก่ไม่ได้ปวดไก่ไก่หญ้าแล้วไม่ดีอันนี้ถึงว่ามือโก้นางหับมือเตบายสี่สิสามอ๋อติ๊กกะไก่ติ๊กกะไก่เรต้องมาเลยลงทิพี่ทีน้่งนี้เักมือแล้วมาเลยลงทิพย์ห้าวันแล้วเลยลงห้าวันนะ เจ้าคือผัฟาตะแกตมาผสมถกกับมัไไปรอแกมอง่าหลายคนเเป็นแหงไเลหลายคนแม่นแหงนี่ว่แต่งตัวไปตะแกตไปนะไปแกมพองนโบาเลยยอมยอเอาลูนาใส่ของมจมเปจองปเอาลูนสิเานอาเป็นี้เนมีอะไรโบาอะไรอรนี่น้อันในเทคนิคท่ากล้าอยู่ แค่พองมาจาสิตึงตึงตึงนตึงยังอมีเด้อววันเดียวเบิ่อกี้เดบ้ก่นไอ้พ่ายพี่หจังหน่อยเนาะเดี๋ยวไปไปใช้กระบบมงเดี๋ยวถามเปิดข่าวพี่ชายแา่ช่วงนี้ไปพี่น้องตอนนี้เขาไปเดินกับไอ้พี่จะข่าวเนาะแล้องกัจิไปหาสื่อเสือกับพี่นุ่มไงบางแผนไบอยู่มาตะบ้านหา ผมมีเครื่องใส่ซื้อเครื่องไว้ตอนออกพรรษานะจา,จากตัวหนึ่งสองตัวอะไรเนี่ยพี่น้องเละังไปหาซื้อเครื่องอะไรพี่น้องตอนนี้ก็คือเข้าไปหาซื้อซื้อซื้อ,อยังเหลี่ยมแลยเนาะกำลังซื้อเด็ดเข็มคลองก่อนพี่น้องมาซื้อตำหุงกับขา่าวไปกินกันเนาะยิ้วยิ้วขา่าวอะไรพี่น้องเลย สืบตำมะฮงสืบเสียบไปตะกี้แล้วมาสินั่ที่เขามากันแล้วยาสีฟานพ,พี่น้อง,ปง,องเป็นยางแคมคลองเห็นไหมเรื่อพี่น้องเลยเอ้ยหลาแนวกินนะนี่ตำมะฮงครับเขาแต่ก็เสียบพี่น้องเลยเสียบยนเด็กเขาสาวพันานแต่ลายอยู่เลยเนาะเออลายอยู่โดนึงนะบปเะ,ะไปกินหอตหงตำมะฮงกับเสียบเอ็นอ่ะย่างไปกินอยู่หองไอซี่พี่น,น้องล้างจานมาแต่อันนึง่ง แต่ซื้อเสื้อผ้าเบิรเท่าไหร่ดิเบิด์ตหาสิบผาพันกับประมาณเกือบร้อยเนาะแต่เฮากินหลายคนกินกินสองสามคนซื้อเผื่อไปอซื้อเผื่อซื้อหน่อยนึกับบุคคลตัดกันที่บ้านเขาแต่หาเงินได้อยู่เงินหาอย่างพี่น้องถ่ายคลิปกับเพื่อจะมีคนเบิ่งเนาะบ่าวเองอะดิ สดถ่ายคลิปยู่เหมือนนี่หยอสาวสิพาไปถ่ายคลิปอกแล้วไอเจ้าได้พาเขาไปหยอดโก้าหยอดเลยเขาเป็นค้ายหยอด้สาวฮะถ่ายคลิปเบิร์ผู้สาวอันกับแขมคอเขาเลยาว่าสี้เงเตี๋ยดะแมอยู่แต่กับจีไดเบินเนียิเขาจะเบิงส่งมาเห็นป้มันหยอดแชงเลย คื้ออยู่วอส่งไม่ค้ออยู่วะชื่อส่งไหมพี่น้องเอ้ยานานที่รักซะกินขน้นนาวแล้วเนาะเราก็จะพากันไปเด็นแคมคองกันพี่น้องเอ้ยถ่ายอะกอยป็นจะไปถ่ายเอ็มบีพลงเนาะ ไปแคคมองอะไรพี่น้องนนี่ก็คือมาลอยมาเดินข้ามคองเนาะมาย่างกินลมสมจิ๋วเมื่อนี้พี่น้องพอดีนัดสาวมาเบิ่งกันมาเมนผูน้ใดนัดสาวมาเดินหน้าวันนี้สวัสดีไปสองสาวซาปูสาว,สาว,สาว ฮะลิก,ลกอ๋อสาวดีก็มึอให้เบิรงก่นอนอันนี้คือสุดนาเคียนเนาะจำได้อยู่บนน้อพี่นอ้องอันนี่ก็คือสาวป,ปูหน้าเนาะเป็นมาเฮียนอยู่เซ่แมนบอสมาเฮียนยงังอาหารการน้องแทมอาหารการน้องแทมมาเฮียนปรุงแต่งเนาะ,ะเขาจะเป็นเนาะปั๊ดสิเป็นเซฟวันนี้ ส่วนเพื่อนมันย่างแคมครองพี่น้องเพื่อนก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละอ่าห้องเย็นก็อยู่ใกล้ๆกับแคมครองเนาะเพื่อนกัญญางมาคราวเดียวมากับหมู่สองคนมาเนี่ยจะสี่พาไปสัตว์ปิ๊งเ่าเนาะมาหรือเปล่ <c oughs> <c oughs> เห็นกับเสาเนาะนัดเพป็นมาย่างแข้มคองพี่น้องเลยตาวปูหนานั่นที่เสียแรเขามาก็าก็เลยก่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพือเยีบแ่อมาถ่ายเกิดทีซองหลังจากพ่อไปใส่เป็นกบใส่เป็นกบขังนึงเนาะก็นส่เว็บีน,น่นนนะนนานจะจืดได้ตอนนี้พวกไอ้ดอนถ่ายยูุ่มพี่น้องเลยบอกเป็นไปถ่ายไปสัตว์กรุงเดี๋ย่ามาในสิไปสัตว์ ไปบอสซาตุกตาไม่เศร้ากันเนาะไปบอสไปย่อทีพี่น้องย่างรอคอยชื่ออะไรวะนี่เอ้ยแค่คอยชื่อก็ได้พี่ไปเจ้าหญิงไปสองคนกันแหละเชินห้องเดียวกันเนาะฟุงแต่งคือกันบอพิ่งมานอนอยู่พี่พี่น้องมานอนอยู่ในห้องเหยียนเนาะ ดออเดี๋หวหองเนี่ยตอนนี้ฮัสีไอซับพุนาเป็นสัตว์ปีศาจน้อนอ <c oughs> นเฟม,มาด้วยเอาลางสิถือกอู่บ่ใสิสัตว์ก่อนถ้ลสิสัตว์เอาอยัางไงเนี่ย

ปัญมาวัดเมอเมื่อยี 1> 1> ่ได้เลยเนี่ยบอกเม่เม็่อ่าอะไรอะไรอะไอมนเดียวขอ้อันให้เดี <S <S 2> <S 2> <S <S ๋ยวจะมาถือกล่องไหมสัตวนเอาทุกเอ้ยเรามาถือกล่องให้กันนะสัตว์ตุ๊กตุ๊กตาให้ตุ๊กตากัน ตัไวไรเน่ยเ่นอยไเอาตุา๊กตามา่จดวเอานเดียวกัน่แม่เาเปิดอะมยืนยูี้ห้ามลนังเหม่ไปยนมายืนยูบ้าหกำลัง เออมันคือแบบมันอยากเดเดๆบ่ว่ามันแดดๆนี่เนาะเออตอนนี้นี่างตอนนี้สาวหม่สาวบ่ใช้สาวพ่นกับบุญใหญบ่นี่นนน สามดุสิมหาตุ๊กตุกตาตัวดีเด็สิตัวนี้ก็บบได้บกเด้ออเอตัวนี้เลยเออโอ้ยไรเ่ยใช้งเงินมาในใจคนเ้าเงินคนตัวใผู้นีถือเจ้าหันน่ะใช่ เออต้นนี้เทไรส์ะว่าต้นนี้เทไรส์จำสาออ่ต้นนี้แหละต้นนี้ก็ได้เลยเลยพอไปไปซาหาผ่านใดแค่นี้ไปง่างไปผู้ดีไปรถเลยจะกลับเด้ไม่อยากกินยังหรว กินอะไรกินไหวสิกระนมน้องไอ้ยางก่อนเอาว่าเป็ด <c ười> น่อยมันสีหอมกว่าหน่อย เบลยมตาแห้งเนาะ oh, น,นี่ค่อย <laughs> เออลดแสงลงนะได้ปะสำเนีตาปูน่ะตาลิกเสียงเพลงแห้งลายพี่โนโอ้อนะงเลยสนใจมาเป็นจะพูดดีจะยากาไปส่งข่อยอยู่รถได้ปะ แต่ว่าม <c oughs> ีการก่อไทย ตอนนั่งเลยตอนาันแหละน้พี่น้องอตอนนี้ก็เอามานั่งกินเขาเนาะเหมือนนั่งเด่นสื่อ,นะอ,อเนี่ยถูบอกรายเพิ่นมานั่งเด่นอยู่ดึก <c oughs> แสงมันคือร้ายไปดึกเลยแสงลงอีกตอนนั้นอ่านใบ จะไปยางรอหา,ออาขอยบามึงยารอพ่อพีกหากับ่หักกินไหมกินแเ,เอาอะไรกก็ได้เอาะบินฟาใหเสียวเอาจาจิมน้ำจิ้มก่อนเาะอ <c oughs> ดีถ่าน <c oughs> ทางกิ น้เมื่อเล่อไปนอะพอดีว่าที่แดกว,ว่าสเมื่อเลยจะกลกันนนเด็เก็จะขาวเนาะกลับจะได้มาสิไอ้ดอนเฮยเออก่อเปิดหูเปิดตาเลยเปิดหูเปิดตามาเปิดหูเปิดตาพี่เนอเปิดแรกเนาะส

จิตบันแถมใหม่หนึ่งกับบดายบอว่าเมษาแถมนอไปอยู่อะไปไปกินจะจักหน่อยกับพี่น้องเลยนี่อ๋อบอกได้เลยเนาะที่แดงมันติดเพราะว่าเขาปอกกิดสูตรนะมั้ง มะกลามเขาสิแม่แก่หงเอ้นี่เป็นอาเจีมาเหรอบายบายเก้าเกดเนอเดินทางประเทศยแจกทางกันเป็นพี่น้องน้องปูน่าไม่ตัดสิเมื่อขอไปเนาะต้องตัดสิเมื่อ กรป๋าหนะครับของเอ,อมีคนนหนึ่งจะบอกซือ้อมากันเด้อพี่น้องเไงพอ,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 อพอกันคลิปน้าไปแล้วสหรับอีพี่พนี่เข้ามาเดินปากเซกันมีสำเนีาพี่น้องต่างหน้าซื้อเครื่องเนี่ยมาเดินเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนึงพอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์แลนะก็คอมเมนต์เดินน้ำกันได้เลยพี่น้องบ๊ายบาย